มันจะเฉียวมันจะชน ถ้า ทำไมต้อง เหยียบเบรก ครั้ง อันเดียวอ่ะ เร็วๆหมดพลังงานแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วรถมันติดน่ะ
ไม่ชอบให้รถติด
รอก่อน แล้วทำยังไงล่ะ
ก็ให้ก็ไล่รถน่ะ
จะไล่ได้ยังไงอ่ะ เขาก็ขับของเขาอยู่
เพราะว่า ว่าน้องวินหมดพลังงานแล้ว
ไม่รู้ว่าน้องวินหมดแต่วินอดทนก่อนแป๊บนึงยังไม่ถึงบ้าน
อดทนแล้วก็ก็ ก็หมดอยู่ดีอ่ะ เราขับช้า
ถ้าน้องวินหยุดพูดมันก็จะ save พลังงานได้นะ แล้วนั่งนิ่งๆก่อน ทำอะไร
ไปบาย
บ๊ายบายใคร
ไปบายรถคนอื่นไง
อืม
ให้คนอื่นไปไปเที่ยวให้ไกลเลย ไม่ให้คนอื่นกลับบ้านเพราะว่าเราจะไปไม่ได้
อืม
โอ้ยรถบรรทุก
ใช่ใหญ่ไหม
ใหญ่ ทำไมเราไม่ไปไม่ได้สักทีอ่ะ
รถมันเยอะเขาก็กลับบ้านเหมือนกัน
น้องวินน่ะน้องวินหิวน้ำแล้ว
รอแป๊บนึง ยังไม่ถึงบ้านเลย